สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะเจอโอค่ะแน่นอนค่ะ โอมีรถฮอตฮอตนะคะด่วน1คันค่ะ จะมารีวิวชุดแต่งให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมค่ะ วันนี้นะคะเป็นรุ่น Ranger XLS ค่ะ เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 879,000 บาทค่ะ คันสีน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังโอนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมนะคะว่าคันนี้ลูกค้าสั่งตกแต่งอะไรบ้างมาเลย คันนี้เลยค่ะ คันสีน้ำเงินนะคะ นี่คือรุ่น XLS ของเราค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ที่นำมาแปลงด้านหน้าใหม่หมดเลยนะคะ เป็นหน้า Raptor นั่นเองค่ะ หน้า Raptor นะคะของโอนะคะ ที่ลูกค้าจะได้นะคะ นั่นก็คือกระจังหน้าที่เหมือนกับ Raptor เดะเดะเลยค่ะ เหมือนมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า FORD สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดด้านบนนะคะ นี่โอแถมให้เลยนะคะ สีส้มสีขาวเลือกได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือตัวกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ ตัวกันชนด้านหน้าโอใช้การแปลงใหม่หมดเลยนะคะ กันชนเดิมโอถอดออกนะคะ แต่ว่าโอส่งคืนลูกค้าค่ะ ใส่เป็นชิ้นงานใหม่เข้าไปเลยนะคะ จัดทำสีได้เหมือนกับสีตัวรถเลยนะคะ สีน้ำเงินค่ะลูกค้านี่เลย ที่ลูกค้าเห็นนะคะ นี่ช่องด้านหน้าครึ่งหนึ่งของตัวรถด้านหน้านะคะ นี่ก็คือตัวกันชนด้านหน้า เราถอดออกเลยแล้วใส่อันใหม่เข้าไปนะคะจัดทำสีตัดกันค่ะ สีน้ำเงินตัวรถกับก็สีดำด้านนั่นเองค่ะแข็งสามารถจัดทำสีได้ด้วยนะคะ จัดทำเป็นสีดำด้านนั่นเอง เว้าตัวช่องไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เรามีไฟตัดหมอกเนาะ XLS เรามีไฟตัดหมอกมาอยู่แล้วนะคะ เราก็เว้าให้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ด้านหน้าเห็นไหมคะว่าหน้า Raptor ของโอเหมือนมากๆเลยนะคะ เหมือน Raptor เลย ก่อนที่จะไปดูซุ้มล้อนะคะ โอพามาชมตัวไฟหน้ากันก่อนค่ะ ไฟหน้านะคะนี่คือไฟหน้าของรุ่น XLS นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบสีค้ำแบบนี้เลยนะคะ แบบใหม่นะคะ มีไฟ daylight ที่วิ่งแบบกลางวัน ติดตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ โอแถมตัวชุดครอบไปด้วยนะคะ นั่นก็คือครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ สีดำด้านดุๆแท้ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ที่เป็นของหน้า Raptor นั่นเองนะคะ ที่ต้องติดตั้งไปด้วยนะคะ เพราะมันเป็นเซตเดียวกันเนาะก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ สีดำด้านแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ โอจัดแม็กและยางขอบ 20 ให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะนี่เลย ในส่วนของแม็กนะคะ โอก็มีลายให้เลือกเยอะมากๆนะคะ สเปคนี้นะคะที่ใส่กับหน้า Raptor คันนี้นะคะ โอใส่ Offset -24 นั่นเอง มาพร้อมกับยางค่ะ ที่เป็นยาง MT เลยนะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ 33 คูณ 12.50 นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นยางมัทเลนนะคะ เหมาะกับตัวตะกุยมากๆเลยทางเรียบนะคะ ลูกค้าอาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้างเนาะช่วงล่างค่ะ โอทำการยกให้ด้วยค่ะ 2 นิ้วนั่นเอง แล้วก็ไม่ลืมนะคะ ในส่วนของของแถมมาตรฐานนะคะ โอติดตั้งให้ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะคะ เลือกสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ อยากได้ 40 60 หรือ 60 รอบคันได้เลยนะคะ ในส่วนของ liner ก็ติดตั้งให้แล้วนะคะ เบ้ารองมือค่ะ อันนี้ติดตั้งให้แล้วนะคะ ตัวนี้กันรอยเล็บได้ดีเลยนะคะ กันสาดค่ะลูกค้าติดตั้งของแท้ให้เลยนะคะ มาดูต่อในด้านในเลยค่ะ นี่ค่ะ ภายในว้าวไหมคะ ภายในโอมีการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ ใส่เป็นเบาะหนังนะคะ ที่เดินได้สีส้มนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้ายค่ะ โอก็มีการติดชุดครอบฝาท้ายเข้าไปด้วยนะคะ เป็น FORD ว้าวโลโก้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เลยสีดำด้านนะคะ ดุๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ครอบไฟท้ายนั่นเองค่ะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ของเดิมค่ะลูกค้า ของเดิมโอส่งคืนให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวกันชนด้านหน้าและก็กระจังหน้านั่นเองค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรุ่น XLS ของโอนะคะ ที่แต่งหน้า แรปเตอร์ นั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถของโอนะคะ หรือว่าอยากได้แบบนี้เลยนะคะ โอมีโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้เลย ใช้เงินออกรถเพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าจะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบนะคะ สนใจทักหาโอได้เลยเนาะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ